คุณครูไก่ขอพี่อึ่งอ่างกินมดค่ะ มือของเราจะสลับสับเปลี่ยนสับข้างไปเรื่อยๆจนจบเพลงนะคะ พี่อึ่งอ่างพร้อม 3 4 อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งมาคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง คุณครูไก่ขอพี่อึ่งอ่างอีกรอบค่ะอึ่งอ่างพร้อม 3 4 อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งมาคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างจะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งมาคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างจะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง พี่อึ่งอ่างอีกหนึ่งรอบค่ะ 3 4 อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งมาคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างจะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างเยี่ยมค่ะขอบคุณเด็กๆทุกคนที่น่ารักและตั้งใจค่ะ